อาทีนี้พาคุณผู้ชมมาแล่ในเรื่องของวิกฤตบนท้องถนนก่อนมั่งนะคะต้องบอกว่าการขับรถเร็วเกินว่ากฎหมายค่ะไม่ได้เป็นเพียงแค่ว่าเรื่องของตัวเลขบนหน้าปัดเท่านั้นนะแต่เป็นความเสี่ยงที่สะสมอยู่ทุกวินาทีบนท้องถนนไทยค่ะวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามมาตรการและการแนวทางการแก้ไขจากภาครัฐกับความพยายามที่จะยกระดับความปลอดภัยให้คนไทยได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกวันนะคะจะเป็นผันพืชได้ไปติดตามในช่วงของ
ครับ อืม
South Story กันเลยค่ะ
เรื่องราวชาวใต้
การขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดไม่ใช่เพียงเรื่องของตัวเลขบนมาตรวัดความเร็วแต่คือพฤติกรรมที่อาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมในพริบตา สถิติและงานวิจัยจำนวนมากได้พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่าความเร็วที่มากเกินพอดีคือฆาตกรบนท้องถนนที่พรากชีวิตผู้คนโดยไม่เลือกหน้าแม้ประเทศไทยจะมีกฎหมายควบคุมความเร็วอย่างชัดเจนแต่ทุกๆวันบนท้องถนนทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดยังคงเต็มไปด้วยรถยนต์และจักรยานยนต์ที่เร่งรีบเกินขอบเขตของความปลอดภัยจนกลายเป็นหนึ่งในต้นตอของโศกนาฏกรรมที่พรากชีวิตคนไทยไปนับหมื่นรายต่อปี ข้อมูลจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือสปท.ระบุว่าประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รายต่อปีโดยมีความเร็วเกินกำหนดเป็นปัจจัยหลักของอุบัติเหตุร้ายแรงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด การขับรถด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางด่วนอาจฟังดูปกติในความเข้าใจของใครหลายคนแต่ในทางกายภาพหากรถต้องเบรกกระทันหันจากความเร็วระดับนี้จะต้องใช้ระยะเบรกอย่างน้อย หนึ่งร้อยสอง เมตรกว่ารถจะหยุดสนิท มากพอจะทำให้การชนเพียงครั้งเดียวกลายเป็นอุบัติเหตุหมู่โดยเฉพาะจักรยานยนต์ที่มีผู้ใช้กว่า ยี่สิบ ล้านคันทั่วประเทศ การเร่งเครื่องแต่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยไม่สวมหมวกกันน็อกเปรียบเสมือนการแลกชีวิตกับความสะใจชั่วครู่ ขณะที่หน่วยงานรัฐพยายามผลักดันเทคโนโลยีใหม่เช่นระบบ เอ ไอ ตรวจจับความเร็วอัตโนมัติการติดตั้ง จี พี เอส ในรถโดยสารสาธารณะหรือการรณรงค์อย่างต่อเนื่องในโรงเรียนและชุมชนก็ยังต้องการความร่วมมือจากหัวใจของสังคมคือประชาชนผู้ใช้ถนนทุกคน
อยากจะให้ไปดูคนที่เขาประสบเหตุนะครับ คนที่ประสบเหตุเวลาประสบเหตุแล้วชีวิตเขาเป็นยังไง จากชีวิตดีๆเนี่ยกลับกลายเป็นหลังมือเลยครับไม่เหมือนเดิมถึงเราจะไม่ใช่ผู้ประมาทนะครับ เราก็ต้องตรวจดูให้รอบด้านนะครับอันนี้สำคัญ เจอไฟนะครับก็ตรวจดูรอบด้านก่อนนะครับถึงแม้ว่าเราได้ไฟที่ถูกต้องเนี่ย เราจะไปขอท่านสังเกตสักนิดหนึ่งนะครับว่ามีคนที่ประมาทหรือเปล่าที่จะมาพาท่านให้สูญเสียชีวิตและร่างกายได้นะครับก็ขอเตือนทั้งคนประมาทและขอเตือนทั้งคนไม่ประมาทด้วยครับเพราะเรื่องอุบัติเหตุจราจรมันไม่เลือกคนฮะมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนทั้งคนมีประมาทและคนที่ไม่ประมาทครับผม
ถึงเวลาแล้วที่สังคมไทยจะต้องร่วมกันสร้างวัฒนธรรมการขับขี่ปลอดภัย โดยเริ่มต้นจากความเข้าใจในความเสี่ยง การตระหนักรู้และการลงมือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนน เพราะความเร็วไม่ใช่แค่ตัวเลขบนมาตรวัด แต่คือเส้นบางๆระหว่างชีวิตกับความตาย หยุดสปีดก่อนจะไม่มีโอกาสเหยียบเบรก การเปลี่ยนแปลงอาจเริ่มต้นได้จากตัวเราเอง ชะลอความเร็วคือการให้โอกาสทุกชีวิตบนท้องถนนได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ กฤตมนวันเดชอรัน ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เรื่องราวชาวใต้